สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายทักทาย FC เหมือนเดิมนะคะ ช่วง บ่ายๆช่วงบ่ายๆ มื้อนี้ยายบลสิพากันไป ตลาดแดดอ่อนแดดลมลมตกก่อนจะไปเที่ยวเดิน เดินเที่ยวตามห้างตามอะไรซะหน่อยนึงนะคะมื้อนี้กับเพื่อน เพื่อนหยุดงาน เพื่อนรุ่นน้องหยุดงานก็เลยจะพากันไปย่างห้างแหน่จักหน่อยนะคะ ไปซื้อของยายบลว่าจะไปซื้อของฝากไปให้หลานทั้งบ้านนำ มายืนเว้าอยู่หน้าต่างพี่น้องอยู่ตรงหน้าระเบียงทาง เนี่ยทางเฮ็ดกับข้าวทางครัว คือมันก็มี ลมช่วยเข้ามาเป็นบางครั้งเนาะก็โอเค มันเย็นดีพี่น้องมันเย็นอยู่ นั่นละตามที่ยายบล ได้มาคุยมาบอกมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องฝรั่งต่างๆโน่นนี่นั่น ถามมา โอ้ยายบลเป็น กรดไหลย้อนพี่น้อง ลมลมลมโอเคนะ โอเคอยู่นะ ถามมาต่อไปสำหรับคำถามจาก FC ที่มีข้อสงสัย ที่มีข้อสงสัยอยากถามยายบล ตอบไปแล้วเด้อสำหรับเรื่องที่ว่า ทำไมคุณถึงไม่จดทะเบียนทำไมคุณถึงไม่แต่งงานกับเขาให้เป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่โน่นแบบถาวรทำวีซ่าถาวรนู่นนี่นะยายบลมาตอบแล้วเด้อพี่น้องเด้อตอบคำถามเรียบร้อยแล้วแบบหมดเปลือกเลย ฟังชัดๆให้เต็มสองหูยายบลว่าเราเป็นอย่างเหตุผลอะไรที่ยายบลกับพ่อใหญ่ไม่แต่งงาน ไม่อยากยุ่งยาก ถ้าเกิดว่าอยู่กันไม่ได้ ไม่อยากไป ฟ้องร้องหย่านู่นนี่นั่น นั่นละประมาณนั่นละ บัดนี้ การที่เราไม่หย่า เราจะได้อะไรจากเขาไหม บางคนนะย่านบ่ได้ขวงเขาได้บาทนี่เอาถ้าเราไม่จดทะเบียน ถ้าเราไม่จดทะเบียน เราไม่ไปอยู่กับเขา เราจะได้อะไรของเขาไหมผันว่าอีกละ เราจะไม่ได้อะไรของเขานะ เขาตายไปแล้วก็คือ ตายไปเลยก็มีเมนหนึ่งว่าอย่างเพื่อนเขา ไปอยู่ดูแลฝรั่ง20 ปีจนแก่ ฝรั่งไม่มีอะไรไม่มีบ้านไม่มีอะไรพอตาย เขาก็ไม่ได้อะไรเลยสูญเสียเสียเวลาไปตั้ง20 ปีพะนะ เอาตอนเจ้าที่มีชีวิตเป็นคนอยู่นี่เขาตอนอยู่นำกันเลยน่ะเขาไม่ได้ให้อีหยังเลยเหรอไปอยู่กับเขาน่ะ เจ้าบ่ได้เก็บได้กำอีหยังจังน้อยเลยตีบ่ได้มีเงินมาซื้อที่ซื้อทางซื้อบ้านซื้อซองไว้จักน้อยในบ่จังซี่นะนี่ก็เป็นคือคำตอบเป็นคือคำถามของยายบุญเด้ ยังยายบุญนี่บ่ได้จดทะเบียน บ่ได้จดทะเบียนแต่อยู่กันมาเพิ่งจะเนี่ยเข้าปีที่2ที่3เนี่ยที่รู้จักกันเนี่ย เพิ่งจะย่างเข้าปีที่3เนาะที่3ก็คือยายบนจะไปรอบที่3ไปบ้านเพิ่นนี่ไปปีละครั้งแล้วเพิ่นก็ตามมาแล้วก็ตามกันไปตามกันมาก็คือปีนึงอ่ะได้อยู่นำกันสองไฟสองครั้ง ก็ถือว่าโอเคคุ้มอยู่ แต่ ปีนี้เข้าปีที่3เข้าปีที่3มันก็จะเที่ยวไปเที่ยวมาบัดนี้ก็ การที่เที่ยวไปเที่ยวมาไม่ได้จดทะเบียนกันเราได้อีหยังจากเขา เจ้าสิบ่เสียเวลาทิ้งติ นี่คือคำถามอีกละ เหมือนเพื่อนเขาที่ เหมือนเพื่อนคนที่เขาเม้นมาบอกว่าไปอยู่20ปีผัวตายบ่ได้หยังเพราะว่าผัวบ่มีหยัง ไม่มีบ้านไม่มีอะไรเลยเสียเวลาไป20ปีเสียเวลาที่ดูแล ว่า บัดนี้แล้วบนก็เลยอยากถามว่า ระยะ20ปีเนี่ย เขากินอยู่เงินกระเป๋าเดียวกันน่ะ เขาไม่มีเหลือกินเหลือเก็บเลยเหรอแต่ละปีแต่ละเดือน แล้วเขาก็บ่ได้ให้เมียเก็บเมียกำเลยตีเงินเศษเงินเหลือ จังค่อยบ่ได้ มีเงิน มาเฮ็ดบ้านเฮ็ดซองอยู่เมืองไทยหลังจากที่ผัวตาย ไม่มีอะไรเลยว่าซั่นเสียเวลา20ปี อันนี้ก็น่าคิดอยู่เด้อพี่น้องอันนี้ก็น่าคิดอยู่ตอนที่ไปอยู่กับเขานี่ มันก็ต้องมีกินมีเก็บบ้างแม่นบ่พี่น้องว่า ในกรณีของยายบนนี่ ยกตัวอย่างเลยนะ ที่อยู่กับพ่อใหญ่บิวนะถึงเราสิบ่ มีทรัพย์สมบัติอะไรติดตัวมา เราก็มีเงินภาษีเราก็เฮ็ดงานเป็นพาร์ทไทม์ เราก็มีเงินกินเราก็มีเงินเก็บในบัญชีเราที่เราหมดเพราะว่าหยังเพราะว่าเราก็เอามาปัวเรานั่นล่ะพี่น้องไปปัวมารักษาเราจนเงินเบิดมันยังบ่ตายอ่ะมันเลยเป็นหนี้มันก็เลยแบบ อันเป็นปัญหาสุดท้ายนะ แต่ก่อนหน้านั้นก่อนที่เราจะป่วยน่ะยายบนอยู่นำเราเนี่ยเราก็ให้ยายบนเด้ ให้ส่งมาบ้าน ให้ยายบนกิน ให้ค่าใช้จ่ายทุกอย่าง แล้วยายบนไปทำงาน ยายบนไปทำงานยายบนเก็บอย่างเดียว เก็บเงินเอามาใช้หนี้ตอนนั้นยายบนเป็นหนี้เด้อ หนี้เงินกองทุนหมู่บ้านหนี้ธกส.หนี้ กระจุกกระจิกหลายๆอย่าง ปีหนึ่งก็หลายหมื่น ยายบนก็คอยทยอยนะคะจะค่อยค่อยค่อยทยอยเก็บเงินที่ตัวเองทำมาใช้หนี้แล้วเงินส่วนที่พ่อใหญ่ให้เราก็ เอากินเอาใส่ ในการดำรงชีวิตแต่ละมื้อ แต่ละเดือนอยู่ตรงนั้นแล้วก็แบ่งส่งเสียมาทางบ้านพ่อใหญ่บิวนี่เราสิรับภาระตรงส่งเสียพอให้ยายบนแทน แล้วเงินที่ยายบนทำงานได้ยายบนไม่ต้องเอามาใช้เลยสักบาท ทีนี้ก็เลย มีเงินใช้หนี้ ตอนนั้นยายบลเริ่มจะหมดหนี้นะ แล้วก็มาเหลือหนี้อีตรงที่ว่าผ่อนนาจากพี่สาว นั่นละหลังจากเราตายมันก็เลยมีปัญหาเรื่องว่า เราไม่ได้เป็นเมียแต่งมันก็เลย เป็นปัญหาว่าเราไม่มีสิทธิ์เอาศพเขามาทำนู่นนี่นั่นแถมยังไม่มีเงินเหลือ มีเงินติดบัญชี40,000 บาท ซึ่งมันไม่พอในการใช้จ่ายค่าทำศพซึ่งมันไม่พอในการค่าโรงพยาบาล เราจนในที่สุดเพื่อนๆก็ซอยแล้วก็ยายบลก็ทำเรื่องขอมอบอำนาจจากญาติของเขานู่นนี่นั่นเอาศพแล้วมาเฮ็ดก็คือจบไปแล้วนะตรงนั้นปัญหาตรงนั้นผ่านพ้นไปด้วยดีแล้วมารู้จักกับตาลุนี่มานี่ รู้จักกับตาลุนี่ตาลุนี่นี่ให้ตั้งแต่ยายบลยังไม่ได้เจอกับเขาเราให้มาเรื่อยๆ ให้มาเรื่อยๆให้ยายบลได้ผ่อนนาให้ยายบลได้กินได้ใช้ให้ยายบลได้ซอยเหลือครอบครัว ยายบลก็มาทำนาแล้วก็มาทำของขาย ก็ด้วยอีกแรงหนึ่งเขาก็ เริ่มมีชีวิตที่ดีขึ้นต่อตีนต่อมือ ต่อธุรกิจ ต่อยอดมาเรื่อยๆมีเงินเก็บมีเงินใช้ใช้หนี้ใช้หยังไปเบิดเกลี้ยงบ่มีหนี้มีสิน สุดท้ายเลย นะคะสุดท้ายเลย เรามาโปะหน้าให้เด้พี่น้อง ตอนที่บน รู้จักกับตาลูนี่นี่คือยายบน มีหนี้ ผ่อนค่านาอยู่อ่ะเดือนละ 9,000 บาทอ่ะ2 ปีนะคะ2 ปีที่ยายบนยังผ่อนเขาบ่เบิด บัดนี้ยายบนก็ เราก็ซอยยายบนอยู่ปีหนึ่งเต็มๆอันนี้คือเฉพาะค่านานะอันนี้เว้าความที่ว่าได้จากเราเด้อสู่ฟังบางคนที่สงสัยว่าเขาให้หยัง เป็นเมียที่บ่ได้จดทะเบียนเป็นเมียบ่ได้แต่งเขาให้หยังเจ้าแน่ เขาก็สิให้แค่กินแค่ใช้ไป นิดๆหน่อยๆบางคนเข้าใจว่าแบบนี้เพราะว่ายายบนจะบ่เว้าละเอียดขนาดนี้เด้ คือยายบนคิดว่ามันไม่จำเป็นที่เราจะมารายงานทุกอย่างขนาดนั้นแต่มื้อนี้ยายบน ขอเว้าละเพราะว่ามันมีดราม่ามาหลายซะเหลือเกินพี่น้อง มันมีดราม่ามาหลายซะเหลือเกินที่ยายบนเป็นเมียเซาเมียฝรั่งบ่ได้จดทะเบียนเนี่ยมันยากยากนำยายบนแฮงเนี่ยคนน่ะ ยายบนก็เลยอยาก อธิบายอยากเว้าให้เบิดเปลือกให้สิได้หายสงสัยถ้าผู้ใดเป็น FC ยายบนน่ะเขารู้อยู่แล้วล่ะแต่คนที่เข้ามาแบบผ่านๆน่ะถ้ามาเห็นแล้ว ถ้าเจ้าสนใจอยากติดตามเรื่องราวข่อยเจ้าฟังไว้เลยเด้อจะบ่ได้ถามอีกนะคะ หลังจากนั้น เราให้ยายบนใส่ค่านาเดือนละหมื่นละหมื่นนี่ก็ปีนึงก็ตกเป็นเท่าใดแสนกว่าเนาะแล้วมันเหลืออีกอยู่ปีนึง มันเหลืออีกอยู่ปีนึง เราก็เลยถามปีใหม่บางหันล่ะเราก็เลยถามว่ามันเหลือหลายปานใด มันเหลืออีกอยู่ปีนึง คือเฮาส่งเดือนละ 9,000 ต่อ เดือนละ 9,000 แล้วปีนึงมันเป็นเงินเท่าใด เราก็ว่าโอเค อยู่บ่ต้องเป็นกังวลละฉันจะโปะให้ ฉันจะโปะให้คือเราก็ เอามาซื้อนะมีส่วนร่วมนายายบนที่เฮ็ดอยู่ซุมื้อนี่10กว่าไร่นี่ เรามีส่วนร่วม ครึ่งหนึ่งเลยเด้พี่น้อง เรามีส่วนร่วมคือเรามาซื้อให้โปะให้ค่าโอนค่านู่นนี่นั่นคือใช่ของแกหมดเลย ก็หลายแสน บาดนี้ การกินอยู่ล่ะ การกินอยู่เขาก็ส่งให้ทุกเดือนบ่แม่นทุกเดือนซ้ำถามเพื่อนออนโหลดว่า แทบจะทุกอาทิตย์ก็ว่าได้บางทีอาทิตย์ละ2 ครั้งนี่ยายบนมาอยู่นี่อาทิตย์ละ2 ครั้งก็ว่าได้ ครั้งละหน่อยละหลายปานใดก็ครั้งละพอกินเลยแหละ นั่นแหละบัดนี้บางคนก็สิบ่เชื่อก็สิบ่รู้ถ้ายายบนบ่มีเงินบ่พี่น้องคิดเบิ่งโลดว่าครอบครัวยายบนใหญ่ ยอบครอบครัวยายบนน่ะใหญ่บ่หลายคนบ่ที่กินที่รอกินจากยายบนเนี่ยคือมันเป็นครอบครัวที่ใหญ่แล้วค่าใช้จ่ายมันเยอะ แล้ว หลายคนก็รู้ว่าครอบครัวยายบนลูกเต้าเป็นยังไงลูกชายติดเหล้า ลูกชายไม่มีงานทำเป็นโรคประสาทพ่อแก่ไม่ได้ทำงานรอกินจากเราหลานยังเล็กๆอีก2-3หลานที่ไปโรงเรียนอีกหนึ่ง ที่อยู่ม.อีกหนึ่ง คือทุกอย่างนี่ยายบนต้องเป็นคน support เป็นคนดูแลทุกอย่าง แล้วถ้ายายบนบ่ได้เงินจากพ่อใหญ่มาซอย ยายบนสิอยู่ได้บ่อยู่ไม่ได้อยู่บ่ได้ แต่เป็นอย่างเขาจะต้องมา นั่งอธิบายเคลียร์ให้ทุกคนได้เข้าใจขนาดนี้เพราะว่ามันมีดราม่าเด้พี่น้อง มันมีการดราม่าถามนั่นถามนี่อยากรู้ว่าเขาให้แท้บ่บ่ให้ข่อยสิกินหยัง เนี่ยข่อยมาอยู่จังเสียไปกับเขาไปซื้อกับเขาแต่ละแลงนี่เบิดเทื่อละ400 500นี่คันเขาบ่ให้ข่อยสิกินหยัง งานข่อยก็บ่ได้เฮ็ด บัดนี้ อะไรเหรอ บัดนี้ เฮามาเว้าจั่งซี้ก็บ่แม่นเฮามาอวดมาอ้างบ่แม่นเฮามาเว้า ให้ทุกคนได้ โอ้นู่นนี่นั่น พี่ผลอยากมาเว้าให้ทุกคนได้เข้าใจว่าการที่เราเป็นเมียเช่ากันที่เราเป็นเมียนอกสมรสเมียไม่ได้แต่ง มันก็มีสิทธิ์คือกันจังเม่นหนึ่งเพิ่นบอกว่าลูกสาวผม ก็ไม่ได้แต่งนะ แต่เขาก็ไม่ได้ไปอยู่ประเทศนอกนะเขาก็อยู่เมืองไทยแฟนเขาก็ส่งเงินมาให้ซื้อบ้านซื้อนั่นซื้อนี่ ลูกเขา ลูกที่มีนำกัน ลูกที่มีนำกัน เขาก็รับเป็นพ่อก็จดทะเบียนรับว่าเป็นพ่อเป็นหยังเขาก็มีสิทธิ์เขาก็มีสิทธิ์ทุกอย่าง คือทุกอย่างมันอยู่ที่คนสองคนเขาตกลงกันเอง นั่นล่ะ ไม่ได้แต่งเขาก็สามารถให้ได้มาซื้อบ้านให้ลูกสาวผม เป็นชื่อลูกสาวผมใช่เขาซื้อให้ได้ ถ้าเขาฮักเขาน่ะบ่จำเป็นจะต้องเป็นเมียที่อยู่ในสมรส ไม่จำเป็นที่เป็นเมียที่ มีทะเบียนสมรสแล้วคุณถึงจะได้อะไรจากเขามันบ่แม่นดอกพี่น้อง ไม่ได้จดทะเบียนเขาก็ซื้อให้เราได้แฮงง่าย เขาอยากซื้อรถให้ก็เป็นชื่อเมียเขาอยากซื้อบ้านให้ก็เป็นชื่อเฮา มันอยู่ที่ความพอใจมันอยู่ที่ความรักว่าเขารักเราแล้วเขาจะกล้าทุ่มเทให้เราไหม เขาจะขี้เหนียวกับครอบครัวเราไหมเขาจะรักแต่ ร่างกายแค่ อยากมีเซ็กมีเพศสัมพันธ์นำซื่อๆบ่อย่างอื่นมึงสิเป็นจั่งใดกูบ่รับรู้บ่มันไม่ใช่นะคะ ถ้าคนรักกันน่ะ ถ้าคนเขารักกันน่ะ เขาจะห่วงใยสารทุกข์สุขดิบกันน่ะ ถ้าเขาเห็นคนที่ฮักมีปัญหา มีปัญหาบ่มีเงินบ่มีกินมีใช้ เขาก็จะ support เขาก็จะ take care แต่คนที่แต่งไปแล้วอยู่กับทะเบียนสมรสเขาไม่ได้ให้อะไรเลย เขาบ่ได้ให้หยังเลย เจ้ามีความสุขบ่เจ้าก็อาจจะมีความสุขกับทะเบียนสมรสกินอดอดอยากอยากเขาไม่ได้ซื้อบ้านซื้ออะไรให้เลย เจ้าก็รอเอาพุ่นละตอนเขาตาย ก็จักไผสิตายก่อนกัน จั่งซี้พี่น้อง โอ้ยยายบลก็จักสิมา อธิบายแก้ จักสิมาอธิบายอันเว้าเรื่องนี้แบบใดอัน มันเหมือนกับว่า ก็แต่ไผสินั่นเอาที่ว่าตามเอาที่สบายใจก็แล้วกันแม่นบ่พี่น้องเจ้าอยากจดเจ้าก็จดไป บางคนบ่เข้าใจเด้ ก็บอกเขาไปสิก็บอกเขาตามตรงไปสิว่าฝรั่งไม่อยากจด ก็ใช่ไง ทั้งฝรั่งก็ไม่อยากจด เราก็ไม่อยากจด เราไม่อยากมีพันธะ เขาก็ไม่อยากมีพันธะ เรายังไม่แน่ใจ100%อนาคตเราจะอยู่ด้วยกันได้ไหม ถ้าเกิดอยู่ด้วยกันไม่ได้ มันก็หย่ากันยาก ถ้าสองคนโอเค เขาอยู่นำกันไม่ได้ไปตกลงไปแยกกันเลย เนี่ยมันได้อยู่ แต่สมมติว่าเขาไม่โอเคกับเรา แต่เขาไม่ยอมหย่า คือเขาขี้เหนียว เขาไม่ส่งเสีย เขาอาจจะคิดว่ามันของตายแหละ มันไปไหนไม่ได้หรอก มันเป็นเมียกูแล้ว มึงจะไปเอาใครก็เอาไม่ได้ เพราะมึงจดทะเบียนกับกู กูจะส่งไม่ส่ง มันก็สิทธิ์ของกู มึงจะไปไหนรอด แล้วเขาไม่เราอยู่เมืองไทยเนี่ย เขาไม่ส่งเงินมาให้ เราจะเอาอะไรกิน ถ้าเราไม่ดิ้นรนเราก็ต้องลำบาก เป็นเมียฝรั่งที่ลำบากแบบไม่มีกินเลยเหรออีหยังประมาณเนี่ย หรือไปอยู่กับเขา เอ้า มึงกับกูเป็นผัวเมียกันแล้ว มึงสิเอาไปหยังเงินอีหยังกูก็ซื้อให้มึงกิน แล้วถ้าเราอยากมีเงินเก็บ เราอยากมีเงินส่งเสียทางบ้านล่ะ เราก็ต้อง ขอเขาทุกบาทเหรออีหยังประมาณเนี่ย แล้วถ้าเขาไม่ดีกับเราอย่างนั้นเลยอ่ะถ้ามันเป็นจังสันน่ะเราอยากเลิกเขาไม่หย่าให้เราอ่ะเราก็ต้องไปฟ้องร้องขึ้นลงขึ้นศาลหาทนายขึ้นลงขึ้นศาลมาฟ้องหย่า ยากอีกหรือบางครั้งอยู่กันไม่ได้ฟ้องหย่าแล้วแม่นบ่ มันก็ต้องมาแบ่งสมบัติซึ่งสมบัตินั้นก็ถ้าเกิดว่าตอนนี้เราอยู่ด้วยกันเนี่ยมันเขาได้นู่นนี่นั่นเพิ่มมาเขาก็ต้องมาแบ่งให้เราอีกโดยที่เขาเหนื่อยอยู่คนเดียวเขาก็อาจจะไม่อยากให้เรา เขาก็อาจจะไม่อยากให้เรา เขาก็อาจจะหวงสมบัติเขา ในเมื่อมึงจะเลิกกับกูแล้วมึงก็ไม่ต้องเอาอะไร ใช่ไหมก็เหมือนเราอ่ะ มึงมาซื้ออยู่บ้านมึงไม่ซื้อให้กูอยู่ที่เมืองไทยมึงก็ไม่ต้องมาเอากับกูมันบ่แม่นจั่งซั้นเด้บัดนี้พี่น้องคันได้ฟ้องร้องกันแล้วมันก็ต้องแบ่งทรัพย์สมบัติ ให้กันอีกล่ะมันก็ยากเอาเป็นว่าเขาให้เฮาก็เอาเขาบ่ให้ก็บ่เอา ตอนที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยจะเป็นเมียแต่งหรือไม่เมียแต่งน่ะเขาให้เราเราก็เก็บเราก็พอใจในตรงนั้นเถอะแม่นบ่อย่าอีหยังมากมายเถอะยายบนว่าทุกวันนี้ยายบนมีความสุขกับการที่ได้ใช้ชีวิตแบบนี้นะได้ดูแลครอบครัวตัวเอง ได้ใช้ชีวิตแบบอิสระ เราอยากไปไหนเราก็ได้ไป เพราะว่าพ่อใหญ่เขาก็ให้อิสระตรงนี้กับเรา ถ้าเกิดว่าจดทะเบียนสมรสถ้าเกิดว่าเขา หึงเขาหวง
80 โลก็ลงเท่ากับ
เขาขี้เหนียวเขาไม่ส่งเงินให้เราทำไงล่ะพี่น้องเฮ็ดจังไดล่ะ
พี่ออนใส่กางเกง
เราจะบอกเลิกจะไปหาผัวใหม่ก็ไปไม่ได้อีกโอ้ยมันหลายอย่างเอาเป็นว่ามู่เจ้าพิจารณาเอาเองเด้อยายบนขอพูดแค่นี้แล้วมีความสุขแค่นี้แล้วก็มาเล่าให้ฟังนี่แหละว่าอยู่กับเขาได้อะไรบ้างตอนนี้ยายบนได้นา ยายบนได้มีเงินซื้อวัว
เกงใส่ตัวเดียว
ยายบน
มาพี่ก็ให้กางเกง
มีชีวิตที่ดีขึ้น เฮ็ดก็ได้กินบ่เฮ็ดก็ได้กิน ที่เราทำงานงกงกเราก็อยาก มีเพิ่มมีเติมขึ้นมาถ้าเราไม่ทำรอกินแต่จากเขาก็ได้แต่ว่ามันสิบ่ได้มีเก็บหลายมันสิบ่ได้มี เพื่ออยากเฮ็ดนู่นนี่นั่นเป็นของตัวเองโดยที่ ไม่ต้องรอเงินจากเขามามาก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 อย่างเสีย เขาให้มาเราก็สะสมของเราเราก็หาเราก็สะสมเพิ่มเติมกันไปอย่างสินะพี่น้องเป็นสองเท่าอย่างสินะดีกว่าจะรอจากเขาฝ่ายเดียวบางคนก็ โอ้ยเว้าไปซื่อๆแล้วแต่เจ้าสิคิดบางที่ผัวเจ้าอาจจะบ่ได้ให้เจ้าก็เลยเว้าได้เจ้าก็เลยบ่เชื่อก็สิเป็นได้นะคะคนเราไม่เหมือนกันบอกไว้แค่นี้ล่ะเก็บไปคิดนะคะทุกคนสำหรับคนที่มีข้อข้องใจเยอะเนาะเอาเป็นว่ายายบนบอกแค่นี้เด้อ ขอบคุณเช่นเคยค่ะ